ครับพี่น้องผม วันอาทิตย์ที่ สี่กุมภาครับ พามายามหนูครับ ใส่ไว้เมื่อวานยามแลงชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ครับ หกเจ็ดโมงครับ ตอนนี้ ไปครับไปยามหนูกันครับ ครับ ไปเบื้องหลังแรกกันครับ มีโตบ่มีไม้เฮา ไม้ไว้ หลังแรกครับกลับหายครับ กลับหายแซบ ไอ้น้อเนี่ยเนาะ กลับหายครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่ครับ ครับ งามครับงามครับ นี่ครับ เบื้องหลังที่สองครับ ใส่ไว้ในโมงครับ เงียบกริบเลยครับ นี่ครับเห็นบ่ ครับพยายามกันต่อครับ ครับดอนนี่ใส่ไว้กับ หกเจ็ดหลังครับดอน เป็นดอน เป็นดอน ปลาครับ เนี่ยสูง เห็นไม้ป่ะครับ ครับไม้ ครับพี่น้อง รุ่นหลังนี่ ตามกลับได้หกเจ็ดหลังแล้ว หลังสุดท้ายแล้วครับดอนนี่บ่ได้จักตัว อืมยังอยู่คือเก่า ครับ ไปเบิ่งอีกดอนหนึ่งครับ หกหลังคุณพี่น้อง ใส่ไว้ดอน เป็นปลาต้นไม้ใหญ่ ไปกันครับ นี่ครับ ดอนนี่ไม้ ไม้ขาวจังพางเลย ไปลุ้นนำกันครับหลังแรก มีตัวปะ หลังแรก เงียบกริบครับมีห้อยมากินอยู่ กับบลันครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องรอบหน้าว่ากันไหม